ภาษาอะไรที่เราควรฝึกเขียนบ้างอะครับพี่ อ่า อันนี้คือน้องเขาเริ่มอยากเรียนแล้ว
โอเค
อ่า เริ่มอยากเรียนแล้ว
เริ่มอยากเรียนแล้วเนาะ อ่า เอาจริงๆ ถ้าถามพี่ตรงๆ พี่ก็จะบอกว่าอย่าไปยึดติดกับภาษามาก
<clears throat>
อ่าเอาอย่างนี้ก่อน
อืม
ภาษาอะไรควรเรียนบ้างเนาะ กับควรเริ่มเรียนภาษาอะไรแยกสอง แยกสองคำถามก่อน ควรเรียนอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
ยังไม่อยากจะสรุปให้ เพราะจริงๆต้องบอกว่าภาษาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ตั้งแต่เด็กจนโตนี่พี่น่าจะเรียนมาแบบเป็นสิบภาษาแล้วอะเนาะ
อ๋อ บอก บอกอายุนะครับ
เออ
เฮ้ย เห็นพี่ต้าอย่างเงี้ยพี่ต้ายัง
ครับครับบอกอายุครับ
ยังวัยรุ่น ยังวัยรุ่น เออ เห็นเคสตัวอย่างที่พี่เขายกมา
คือ
Netflix Netflix อย่างเงี้ย มันคือ
อ่า
คน เขาคือคน Gen เรานะน้องนะ พี่ต้าเห็นอย่างงี้นะครับ
<laughs>
เขาคือคน Gen เรานะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเกฟที่ยังช่วยพี่อยู่ครับ
เออเขาเป็นคน Gen เรา คน Gen <laughs> อันนี้กลับมาที่คำถามน้องว่าภาษาอะไรที่เราควรจะต้องฝึกเขียนบ้างนะครับพี่ต้าบอกว่าอะไรนะ
ครับ ครับผม
อย่ายึดติดภาษา เพราะภาษามีการ
อย่ายึดติดกับภาษา เพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ
วิวัฒนาการตลอด อืม
แต่คีย์คือพอเราเขียนเป็นหนึ่งภาษาแล้ว
อืม
ตอนเราจะขยับไปเขียนภาษาอื่นๆ จริงๆ ไม่ใช่เรื่องยากแล้วเนาะพี่เปลี่ยนภาษาแบบเกือบทุกปีที่พี่เขียนโปรแกรมมาตลอดชีวิตนะครับ
โอ้โฮนี่จริง
เพราะฉะนั้นพอเขียนเป็นหนึ่งภาษาแล้วตอนเปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนไม่ยากเนาะ แต่ทีนี้คำถามคือควรเริ่มเรียนด้วยภาษาอะไร
อา
อันนี้จริงๆเป็น
ครับ
เป็นคำถามที่ดีเนาะ เพราะจริงๆ
อืม
คือต้องบอกว่าเรื่องของการเรียนเราต้องแยกกับการเอาไปใช้งานก่อน การเรียนคือเราต้องเริ่มจากภาษาที่มันง่าย ภาษาที่มันช่วยให้เราได้โฟกัส ฝึกคิดตามเนาะ ฝึก อ่า เรียกว่าอะไรดี พัฒนา logic ในการคิดในการเขียนโปรแกรม มากกว่าจะต้องมานั่งจำว่าอะไรต้องทำอะไรยังไงนะครับซึ่งถ้าสมัยนี้ละกันมันจะมีอยู่สองภาษาหลักๆที่คนมักจะใช้เริ่ม
อืม
ก็จะเป็นภาษา Java อ่ะ เอา Python ก่อนดีกว่า Python อ่า Python น้องๆ
อา Python น้อง
น่าจะเคยได้ยิน
ๆน่าจะรู้จักกัน น่าเคยได้ยินกัน
หลายๆโรงเรียน หลายๆโรงเรียนมีสอน พี่ได้ยินหลายๆโรงเรียนมีสอน ก็ Python นะครับ อันที่สองก็จะเป็น อ่า เป็นตัว JavaScript นะครับ JavaScript จริงๆ JavaScript เป็นภาษาที่ใช้หลากหลายมากนะครับ ในหน้าเว็บไซต์เกือบทุกเว็บไซต์ที่เราเห็นมีการใช้ภาษา JavaScript อยู่
พี่ต้าครับ Python เป็นยังไงครับ Python ตัวอย่างที่พี่ยกมา
Python จริงๆคือ อ่า คือต้องบอกว่ามันเป็นภาษาที่ง่ายนะครับ ก็คือถ้าเป็นภาษาอื่นๆแล้วกันก่อนหน้านี้มันจะมีภาษา C C plus plus Java อะไรพวกนี้เนาะ ก็คือพวกนั้นต้องบอกว่าเป็นภาษาดั้งเดิม มันมีข้อดีของมันแหละ คือโครงสร้างหลายๆอย่างที่มันชัดเจน แต่การที่โครงสร้างมันชัดเจน คือมันต้องมีการประกาศตัวแปร มันต้องเขียนอะไรที่เยินเยอะประมาณนึงกว่าเราจะแบบ
อืม ๆ
แค่จะเอาตัวเลขสองตัวมาบวกกัน คือเราใช้แรงเยอะมากเนาะ แต่ถ้าเป็น
อืม
Python ปุ๊บ เราแบบพิมพ์เลย หนึ่งบวกหนึ่ง มันก็ได้เลย
อา
นะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็เลยแนะนำว่า Python เป็นภาษาที่เหมาะกับการเริ่มนะครับ JavaScript ก็เป็นอีกอันนึง แต่ว่า JavaScript เมืองไทยคนยังไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะทำให้คนเริ่มพูดถึงเยอะขึ้น
เฮ้ย ดีพี่ ดีพี่ เพราะเอาจริงอะ
อ่ะ
ตอน ตอนเนี้ยผมก็แบบเริ่ม เริ่มศึกษาพวกแบบเว็บ เว็บเทคโนโลยี เออพวกแบบ
อ่าถ้าใครสนใจจริงๆ
อา
Khan Academy ครับ อ่า Khan Academy แต่ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเราต้องแข็งแรงนิดนึงเนาะ ถ้าจะไปเรียน Khan Academy Khan Academy จริงๆมีคอร์ส
อืม
basic อยู่เป็นคอร์ส Intro Programming เลย แต่เขาสอนด้วย JavaScript อันนั้นก็สนุกดีครับ
อื ม ก็ลองได้นะครับ ภาษาอังกฤษความจริงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเปิดดิกได้แหละ มันเขาไม่ได้ใช้ grammar ยากๆอยู่แล้วในการสอนเรื่องพวกนี้
ใช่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 ครับ
ใช่ไหม จะเป็น grammar ง่ายๆ แบบว่าน้องเรียนมต้นมาอย่างเงี้ย แบบภาษาอังกฤษระดับมต้นน่ะ เออ แล้วเปิดดิกนิดหน่อย
ใช่
เปิดดิกบางคำนิดหน่อยเนี่ย มันก็
ก็ถือว่าฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยครับ
ก็ด้นๆไปได้ละ
อ่า
อ่า แล้วได้ถูกต้องได้ฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ แต่ภาษาไทยก็อร่อยเนาะพี่ต้าเนาะใช่ไหม ภาษาไทยเดี๋ยวเราจะเริ่มมาละ
ใช่ครับ
<chuckles>
จริงๆเดี๋ยวเปิดไอ้ตัวอย่างนี้ที่พี่เตรียมมาให้น้องดูดีกว่าคือพี่ว่าจริงๆมัน
อ๋อโอเคได้ได้เลยพี่ได้เลยพี่
มันไม่ได้ต้องเรียกว่าไงมันไม่ได้แบบคำว่าเขียนโปรแกรมเนาะคือบางทีทุกคนจินตนาการว่าเฮ้ยเรากำลังจะต้องแบบทำซอฟต์แวร์แบบ Facebook ต้องมีแอปอะไรจริงจังอย่างเงี้ยแต่คำว่าเขียนโปรแกรมเป็นจริงๆบางครั้งเราแค่แบบทดทดเขียนโค้ดเขียนสูตรบรรทัดสองบรรทัดให้มัน
เออ อ่า
ทำงานในแบบที่เราอยากให้ทำเนาะจริงๆบางทีเราต้องการแค่นั้นนะครับก็เลยจริงๆไอ้ตัวอย่างที่พี่เตรียมมาจากเกรซเนาะเกรซบอกว่าน้องๆสายที่เขาจะมาด้วยคอยจอยเนี่ยเขาน่าจะต้องสนใจเรื่องนี้มากแน่เลยพี่นะพี่ก็เลยไป
อ่า อืม
อดทนนั่งดูอันนี้อยู่ episode หนึ่งนะครับอันนี้จอพี่ขึ้นมาเลย
Episode หนึ่ง <laughs> อ่า ต้องแชร์หน้าจอละพี่ต้าฮะ
เราเปิดหน้าเว็บไซต์เราเห็นเอ้ยอันนี้เข้ามา ไลน์ ที วี เนาะเขามีเนี่ยข้อมูล episode ต่างๆใช่ไหมเนี่ยเราเห็นนะสมมุติเราแบบเอ้ยเราสนใจเนี่ยมันมีหนัง episode ต่างๆแต่ละตอนมันก็ได้ยอดวิวได้จำนวนไลค์ไปไม่เท่ากันเฮ้ยเราบอกเอ้ยเราสนใจเราอยากจะเอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ดูเนาะเอามาพอดกราฟทำนู่นทำนี่ทำไงได้บ้างพี่ก็ไปเปิด
อืม
Google Sheet น้องๆน่าจะพอคุ้นเคยกับ Google Sheet เนาะ
เออน้องๆ น่าจะรู้จักกันนะอ่า Google Sheet
ทำ spreadsheet ง่ายๆนะจริงๆข้อมูลเมื่อกี้ทั้งหมดพี่ดึงมาเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงนี้นะครับเฮ้ยพี่ทำได้ไงเนาะจริงๆพี่ก็แค่เนี่ยใส่สูตรอยู่แค่เนี่ยพิมพ์แค่นี้เลย
บรรทัดเดียว
บรรทัดเดียวนี่คือโค้ดที่พี่ต้องพิมพ์เนาะโค้ดแค่หนึ่งบรรทัดเท่านั้นที่พี่ต้องพิมพ์เพียงแต่ว่าน้องๆต้องไปหัดเขียนโปรแกรมน้องๆถึงจะเข้าใจว่าเอ้ยไอภาษาประหลาดประหลาดนี่ที่พี่เขียนมันคืออะไรวะ
อ่า แต่มันสั้นๆเองนะ มันสั้นๆเองนะ
สั้นๆมันเขียนแค่นี้เลยเนาะทันทีที่พี่เขียนอะไรนี้ปุ๊บพี่ได้ชื่อตอนทั้งหมดมาพี่เปลี่ยนอีกนิดนึงตึ๊ดๆๆเป็นแบบนี้แล้วพี่ก็ได้จำนวนไลค์ทั้งหมดมา
เขียนแค่นี้เลย ซึ่ง อืม โอ
พี่เปลี่ยนนิด้นึงแล้วพี่ก็ได้จำนวนวิวทั้งหมดมา
ซึ่งตอนแรกน้องเหมือนเห็นเหมือนจะยาวนะ
ใช่ไหม
แต่ความจริงไอ้ข้างหน้าก็แค่ลิงก์เอง
ใช่ข้างหน้าตรงนี้ทั้งหมด
ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นโค้ดจริงๆอ่ะ แค่ข้างหลังใช่ป่ะพี่ ใช่ป่ะ ไอ้ที่เป็นโค้ดจริงๆอ่ะ
ใช่
มันแค่นั้น แค่ข้างหลัง
ใช่แค่นี้เลยแค่นี้ที่ไฮไลท์ให้
โอ้ ซึ่งน้องบางคนบอกว่าพี่ ถ้าเป็นหนูอ่ะ หนูใช้แบบนี้ได้ไหมพี่ copy paste เออ บางคนจะคิดอ่ะ
ได้
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้วิวอย่างเงี้ย หนูก็ไป copy พง copy paste มาสิพี่ เออ ไม่เห็นจะต้องมานั่งแบบ อ่า เขียนโค้ดเลย แต่น้องอย่าลืมนะ คลิปพวกเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แบบ ห้า คลิป สิบ คลิป และบางคลิปมันก็อยู่กันคนละหน้าด้วยใช่ป่ะ
อ่ะ ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ทำให้ดูก่อนดีกว่าสมมติพี่จะ
เอ อ
copy paste สมมตินะลองดูว่าพี่จะทำสำเร็จหรือเปล่า สมมติเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาแค่ห้าแค่ห้าหกตอนก่อนอ่ะมี
โอ้อาเอาล่ะ เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs>
copy มาดูซิมา paste มันจะเป็นยังไงอ่ะเนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้เราก็ต้องไปหาวิธีย่อยวิธีดึงข้อมูลจัดหน้าอะไรของเรา
โอ้โฮ นั่นตัวเล็กแทบมองไม่เห็นเลย
ว่าไป
โอ้โฮ แล้วอันนี้กว่า
ซึ่ง
กว่าจะทำแบบ
อ่ะ
กว่าจะมาจัดข้อมูลเป็นตารงตาราง อะไรอย่างเงี้ย น้องอาจจะใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า อ่ะถ้าถามพี่ถ้าจะฝืนทำทำได้ไหมทำได้ถ้าอันนี้มาพี่ก็จะบอกว่าอะไร
ใช่ไหม? ทำได้
split ด้วย space bar ปึ๊บอ่ะได้แล้วเดี๋ยวพี่ขยายตัวอักษรให้ตัวอักษรทำไมต้องเล็กขนาดนี้
<chuckles>
สองเลย
โอ้หนึ่ง ซอสฟอนต์หนึ่ง <chuckles>
อ่ะเนี่ยมาแล้วอ่ะมาเป็นสองช่องอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูว่าเราอยากเอาอะไรบ้างจริงๆมันก็มีวิธีดึงตัวเลขออกมาอีกแล้วก็ค่อยๆแบ่งออกมาเป็นทีละท่อนถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เนาะแต่จริงๆถ้าเรา
อ๋อ แต่ว่าน่าจะแบบเป็นชั่วโมง เป็นอะไรอย่างงี้ ขณะที่เขียนโคดปุ๊บ
อ่า
เขียนแค่ประมาณแบบ ห้า นาที ตึ๊บ
ใช่แล้วเราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดมาเนาะและ
มาหมดเลย
key คือเฮ้ยถ้าเราอยากทำแบบเดียวกันกับหนังเรื่องอื่นเราก็เปลี่ยนลิงก์ปุ๊บจบเรียบร้อยทำได้
อืม
มันก็จะง่ายขึ้นนะครับอย่างรูปเนี้ยลิงก์เนี้ยก็ไปดึงมารูปก็เอามา display อัตโนมัติในนี้เนาะ
อืม
บอกให้โชว์ image ตามลิงก์ที่อยู่ช่องข้างๆ เอ สี่ เมื่อกี้นี้ปุ๊บอ่ะเท่านี้เราก็ได้ตรงนี้ทั้งหมดนี้ออกมา
อืม
ตรงนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเนาะ
อา
หรือถ้าในโลก เอ ไอ เมื่อกี้เราคุย เอ ไอ กันไว้เนาะจริงๆต้องบอกว่า เอ ไอ นะอยากจะทำอยากจะเขียนโค้ดทำโมเดลเลยจริงๆก็ทำได้ใช่ไหมแต่อยากง่ายจริงๆมันก็มีตัวช่วยนะครับเราก็ไปใช้ service ของคนอื่น
อ๋อ อันนี้ก็คือของ Google
อันนี้ก็ใช้ของ Google เนาะพี่ก็โยนรูปนี้เข้าไปปุ๊บมันก็ detect หน้าคนทั้งหมดในนี้ได้ปึ๊บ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 ใช่ไหม
อาทั้งหมดนี้คือคน ทั้งหมดนี้คือหน้าคนเป็นหน้าคนหล่อด้วย
อ่าทั้งหมดนี้คือคน
<chuckles> เขาบอกได้ไหมเป็นคนหล่อ
อ่าเราก็จะเจอ
บอกได้เปล่า <laughs> แล้วมี index ความหล่อไหม?
จริงๆจริงๆเขา จริงๆเขาวิเคราะห์ละเอียดให้อยู่นะอันนี้คือเขาวิเคราะห์หน้า
อา
หน้าคนที่หนึ่งเป็นเนี่ยหน้าอารมณ์ไหนด้วยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคือเขาก็จะพยายามคาดเดาอารมณ์ให้แต่อันนี้ทุกคนทำหน้าเฉยๆอยู่หมดก็เลย
โอ้โฮ อ๋อ <chuckles>
ไม่ไม่มีอารมณ์อะไรทั้งสิ้น
ก็เลยแบบ ยัง ออกไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแฟนคลับบอก เอ๊ะ ที่เขาเรียกหน้าไร้อารมณ์ เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ เขา เขาเก๊กหน้าอยู่ เออ เก๊ก
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยคือเขาก็จะพยายาม
เท่
label เนาะพยายามอธิบายรูปนี้ว่าแบบ mood and tone ของรูปนี้มันคือแบบ youth ดูเด็กๆดู fun ดูสนุก
เออ Fun อา Fun ใช่ๆ
อ่าอะไรเงี้ยคือมันก็จะมานะครับอ่าเนี่ยถ้าในรูปนี้มีข้อความอยู่เนี่ยมันก็
ๆ
detect ได้หมดเนี่ยเจอคำที่หนึ่งเจอคำพวกนี้เนาะมีคำว่า dynamite อยู่มีวันที่อยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถดึงข้อมูลพวกนี้ออกมาให้เราได้เกือบจะอัตโนมัติเนาะ
อืม
เนี่ยรายละเอียดของรูปมีโทนสีอะไรบ้างใช่ไหมถ้าอยากจะ crop รูปนี้ crop ยังไงถึงจะดูดีจุดเด่นของรูปน่าจะอยู่ตรงไหนจริงๆเขาแนะนำให้เราได้
โอ้โฮแล้วมาแล้วมาที่ Main ผมด้วยนะ Jungkook เลยนะเมื่อกี้ เออ <chuckles> Main ผมเลย
นั่นไง นะครับเนี่ยก็คือเป็นตัวอย่างที่อยากให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าคุณเขียนโปรแกรมเก่งมากแล้วคุณเป็น Data Scientist สิ่งที่คุณทำคือคุณเป็นคนทำโมเดลคุณเป็นทำให้คอมคุณเป็นคนทำให้คอมพิวเตอร์ฉลาดพอที่จะหาหน้าหาอะไรพวกนี้เจอแต่ถ้าคุณไม่ได้เรียนเขียนโปรแกรมโดยตรงเนาะแต่คุณเข้าใจเทคโนโลยีว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์มันทำไอ้นี่ได้คุณก็จะคิดออกว่าเอ้ยเรามีรูปนี้อยู่เราอยากทำนู่นทำนี่เราเราเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ทำแทนเราได้เช่นเช่นเช่นอันนี้ดีกว่าโชว์อันนี้ดีกว่า
อืม
remove background เอ ไอ หลายคนเป็นดีไซเนอร์สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือเขาเรียกการ
อา
die cut รูปเนาะคือสมมุติอยากได้รูปพี่เกตมาเอาไปใส่
อา
background แปลกๆใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ก็มีคนเขียน เอ ไอ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่าเจอรูปนี้มันจะทำสำเร็จไหมรูปนี้ดูยากไปนิดนึงเพราะมันมีคนอยู่เยอะอ๋อพี่ใส่ผิดรูปพี่ใส่อีกรูปหนึ่งแล้วแบบ
ใส่ผิดรูป ใส่เข้าไป เฮ้ย แต่มันก็ตัด ตัดสวยนะ
แต่มันก็ตัดได้อ่ะคือมันก็จะตัดได้ตัดสวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่รู้อยู่โรงเรียนต้องทำโปสเตอร์งานกีฬาสีมีรูปเพื่อนมาอยากจะตัด background นี่ครับกรุณาใช้เทคโนโลยีอย่าใช้อย่าทำถึกก็เลยบอกว่าต่อให้เราเขียนโปรแกรมไม่เป็นก็กรุณาเข้าใจหน่อยว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันมันไปถึงไหนแล้วนะครับเราจะได้
อืม อืม
เราจะได้ไม่ต้องใช้แรงทำอะไรที่ไม่ควรทำเยอะ
อืม โอ้โฮ พี่ตัวอย่างแต่ละตัวอย่างนี่แบบน่าจะแบบผ่านมาในชีวิตน้องเขานะ เออ อย่างเมื่อกี้ remove background อย่างเงี้ย ก็บางคนบอก โอ้โฮ ต้อง Photoshop ไหมพี่ Photoshop มันแพงไง ยกเว้นถ้าน้องแบบใช้เถื่อน
ใช่ครับ ใช้เถื่อนครับอ่าถูกต้องครับ
ซึ่ง <laughs> ซึ่งอย่าเลย <chuckles> อย่าเถื่อนเลยนะครับ เออ เราใช้เทคโนโลยีพวกนี้ดีกว่านะ
อะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่แน่ใจว่าอยากให้น้องเห็นหรือเปล่าเพราะถ้าน้องได้ไปพี่จะได้เงินน้อยลง <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
<laughs>
อ่ะจริงๆมีส่วนลดนะครับจริงๆอ่า Skooldio ก็จะมีจัดพวกเวิร์กช็อปพวกอ่าเรามีคอร์สออนไลน์อะไรพวกนี้อยู่นะครับก็จริงๆ
อืม
ที่กำลังจะมีก็คือตัวคอร์สอ่า Intro Programming with Python นะครับเป็นเป็นเวิร์กช็อปที่รอบนี้เราแบ่งเป็นสองวันรอบที่แล้วเราจัดอัดวันเดียวจบยาวๆนะรอบนี้เราแบ่งเป็นสองวันก็ก็สนใจลองไปดูได้นะครับลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ
อืม
Skooldio นะครับใช้โค้ดอันนี้
อ๋อ ไม่ต้องใช้โคดอันนี้ อันนี้คือ
ใช่ใช่อันนี้คือ สำหรับนักเรียนเราลดให้อยู่แล้ว
น้องๆเป็นนักเรียนยืนยันว่าเป็นนักเรียนมาปุ๊บนะครับ พี่ต้าบอกจัดมาครับ เราจะได้เริ่มเรียน Python กันอย่าง
ใช่
เขาเรียกว่าสนุกนะ เพราะเราต้องสนุกก่อน ใช่เปล่าพี่ ต้องสนุกก่อน
ใช่ใช่ใช่อ่าถูกถูกคือจริงๆถ้าถามว่าคอร์ส Python นี้ต่างจากที่อาจารย์สอนที่โรงเรียนยังไงก็ต้องบอกว่ามันคือภาษาเดียวกัน เนื้อหาจริงๆข้างในเหมือนกัน แต่คิดว่าด้วยวิธีสอนแล้วกันเนาะ เราก็จะสอนด้วยการมีไอเดียแหละว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็ให้น้องๆมาช่วยกันทำลองทำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะสนุกขึ้น
อืม
รอบที่แล้วเด็กที่สุดในคลาสมีน้องมหนึ่งมาเรียนนะ มีน้องมหนึ่งมาเรียน
โอ้
ซึ่งน้องชอบมาก ตอนนี้คุณแม่หลังไมค์มาอีก มีอะไรให้น้องเรียนอีกคะ น้องติดใจค่ะ โอเคได้
อา นี่ไงพี่เดี๋ยวบอกน้องเขาว่ารอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวต้องหา
เดี๋ยว Data Scientist for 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 น้อง ๆ เนี่ยนะครับ เออเดี๋ยวคนสอนก็จะหน้าตาหน้าตาประมาณ
แล้วเดี๋ยวจะเอาพี่เกต เอา
ประมาณนี้ <chuckles> หรือเปล่า <laughs>
ใช่เดี๋ยวพี่เกตไป พี่เกตไปช่วยสอนให้น้องๆครับ ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่เกตมาสอนเขียนโปรแกรมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้เยอะๆครับ พี่จะได้มีหลักฐานไปบังคับมันมาสอนให้พี่สักทีครับ
<laughs> เอาละ มัด มัดตัวเองแล้วตอนนี้นะ โอ้โฮ ตอนนี้ โอ้โฮ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นี่เป็น Data Scientist ตอนเย็นนั่งวินมอไซค์พี่ นั่งวินมอไซค์ไปสอนต่อ ที่ Ignite กับ OnDemand
อ้าว เสาร์อาทิตย์ยังว่างอยู่
เสาร์อาทิตย์ก็สอน เสาร์อาทิตย์สอนเหมือนกันเออ
ก็เสาร์อาทิตย์มาสอนสตูดิโอ
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าผมบอกพี่โหน่งไว้แล้วว่า เฮ้ย พี่เทคโนโลยีมันมาพี่ เออ ผมอยากจะแบบมีโอกาสได้ลองสอนเรื่องพวกนี้บ้างนะฮะ อา <chuckles>
ดีครับ ดีครับ